เต็มๆ เออ นั่นละ
ไม่ ผมคุยแบบนี้ไปแล้ว แล้วก็
อ่ะ 0-0 รอบแรก รอบแรก ครั้งแรก ได้ปะทน ได้ปะ ได้ไหม 0-0 อ่ะ อันนี้ นี่เห็นละจัน อ้าว 0-0 แล้วครับ
เดี๋ยวปลาหวานแดก
เปลี่ยนมาก่อน เปลี่ยน เปลี่ยน เดี๋ยวไอ้ตีเลย สอง เหรียญสองตีเลย
ออมมือให้ผมด้วยนะ ผมไม่ได้ไปซ้อม
โอ้ย ออมเลย เราก็ตีไม่เคยโดนเลยเนี่ย วันเนี้ย
เจ็บด้วย
เออ เอา โทนออกแล้ว โทน
ก้อนไผ่วะ เรามันหกทีม 6 4 24
อย่าว่าเปลี่ยนอีกแล้ว เออ
จ้า ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
หน้าเต็มๆ ไม่ เดี๋ยวเขาไม่เห็นหน้าไงไม่ได้มองแล้ว
เออ
ไม่ได้มอง
โอ้ ปลาเหล็กเขา หลุดวะปลาเหล็ก หลุดครับ หลุด ตีได้ ตีรับสาม
ที่หนึ่ง 200 ที่สอง 40
เอา เปลี่ยน เปลี่ยนครับ เปลี่ยน
มันน่ากลัวมาก
เออ โอ้ย อ่อน ถือห้องน้ำ เพิ่นรับสามเลยนั่น
มีมากก็เราทำงาน
เกมเท่าไหร่ เกม 9 หรือเกม 11
เอาเลยครับ
ตุ๊เหลือปะ
พี่มาพี่
นี่แหละผมไม่เจอสายมือ
โอ้ย ถือกัน เออ หย่อคนไป ฮะ ปลาเหล็กตีรับครับ ตีรับหนึ่ง อ้าว เราได้หนึ่ง 1-0 อ่ะ 1-0 มันต้องมีตัดบนตัดล่างตัวนั้น หกทีมเนาะ
มีเอ็ก
มีเอ็กเลย
ตัดบนตัดล่าง
เออ ตัดบนตัดล่าง เออ เต็มเต็ม เออ ยังดีนะไม่จอดใกล้ สนอง เอาเปลี่ยน โอ้ เขาดีปะ โอ้ เงาซ้อมแม่เงาคือคักแท้วะ บางเงาอยู่ไสได้อ่อน
เจ้าละ
มึงตาย มึงตาย
มันก็บางเงาสิ
เออ
เออ เนี่ยเบอร์ตาย เอ้ย เบอร์ 8 ตาย ตาย
เปลี่ยน อ่ะ
อุ้ย หายเลย
นี่เอา ที่สองให้ทุนคืน ที่สามบ่ต้องคิง โอ้ย ปลาเหล็ก ปลาเหล็ก โหดร้าย จะไหนครับ ต้องตีแล้วล่ะ ลูกราง อ่ะ เปลี่ยนนี่ ใส่องศาลงแล้วนะ โอ้ ตี คอยสรุปเถอะ นี่ โอ้ย ตีอิหยังวะ โอ้ย โอ้ย บ่ ได้สอง ได้สองแล้ว
ได้สองแล้ว ได้สองแล้ว
ไม่ได้นะโทษเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยว ดูดีก่อน ดูดีก่อน
เอาไปเลย เอาไปเลย
ตีเลย
ไม่ได้ ไม่ได้ ได้แต้มเดียว
ตีแล้วตี
เออ ได้สองแต้ม 2-1 ถ้าไม่เป็นไร นี่เราต้องเล่นอีก โทน ขนาดเขาโยนอย่างนี้ผมเสียแต้มมาป้าต้น <laughs> ป้าเหล็กยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเลย
ไหนคนเดียวไม่ได้
ไม่ มันตกตรงนี้เองนะลุง
เอา 40 40 ก็เป็น 80 ตัว โอ้ย สมองเด็กน้อยเด้นี่ ไม่สมองคนเฒ่าเด้
เนี่ย มันตกตรงนี้
หลงลืมเจ้ ถึงปะ
มา 20
ตีได้ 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 โอ้ย บ่ถึงเสยอ่ะ โอ้ย บ่ถึง โอ้ย แรกๆ คือตีถึงดีใช่ปะ ตาย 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 ตาย
ยังเห็นน้องเอา
โอ้ บ่ตรงอยู่น้อง หมดแล้วป๋า ไปสนลูกนี่นี่
ไม่ชนเขา
ตั้งใจสนนี่ เสียหายบักคักได้ปะ ตรงมายังคัก บ่ถึง บ่ถึงมานี่ไหม
น้ำหนักแค่ลูกรางมันพอแล้วน่ะ จะดันถึงแข่งทำไมหรอก
เข้ายากอยู่ เข้ายากอยู่ปะ หมดแล้ว
น้ำหนักนี่ตกอยู่นี่ มันไม่ไปไหนเลยเนี่ย ไปนู่นน่ะ
ถ้าฉันทำงานฉันไม่ได้มางี้หรอก
บ้านเรามันยัง
ใช่ มันยังไม่ถึงเวลา ทุเรียนเนื้อมันยังไม่ดีเลย ตัดไปไหนหรอก
ไม่ต่างกันลุง
เข้ายากอยู่ มันกับสนาม ทั้งนี้มืดปะ ตียาก
ได้แล้ว
เอาได้สอง ได้สอง ทำเสียหนึ่งซะเนาะ เนาะ เนาะ โอ้ ย่านแล้ว ย่าน ย่าน ว่าอย่าเข้ามา อ่ะ โดนนำไปแล้วครับ 4-1 แต่มือเข้าดีนะครับ แต่ผมตียังไม่โดน เอาเปลี่ยน ป้าเล็กเปลี่ยน เน้นบักคักบ่ถึงวันนี้มั้ย
สวย
โอ้ย เต็มเต็มเลยเว้ย เต็มเต็มเลยอ่ะ ป้าเล็ก ไม่เข้าเลยป้าเล็กนะ โอ้ วับ หน่อยหนึ่งมา หลุดไปสองอยู่ เอ๊บ เปลี่ยนไม่ทน ตีเปลี่ยน ตียังไม่ถึงเลยอะ
น้ำเกลือจะไปล้างมืออยู่ โอ้ย ไม่ใช่
เออ ถึงแล้วบัดนี้ เอา รับสอง เอา เอา
โอ้ย ไม่เอาสงกรานต์เลยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ต้นคู่กับลุงไปเลย
ไม่ต้องกินหรอก ก็ได้ ไม่กินหรอก
จะบอกว่าเปลี่ยนนะ โอ้ โค้งเข้ามาอีกนะ ยังโค้งเข้ามาอีกนะ
ผมแป๊บ
นี่ นี่ นี่
เดียวนั้นจะไม่ไหวแล้ว
มันก็เข้าได้แค่นั้นนะป๋า ค่อยเลื่อนลูกนี้ก่อน ลูกนี้ก่อน
มาดีวะ
รถนั่นแหละนะ เดี๋ยวนะ ลูกเมื่อกี้เนี่ยไปโค้งเข้าบับไปนี่เนี่ย ไปคนละทางเลย ก็เลยเข้าได้อยู่ เราได้เท่าไหร่อยู่เธอ สองสิ โอ้ เอาสาม
นั่นแหละ
สาม
2 แต้ม 2 แต้ม เจ้า
อันนี้บ่ถึง 10 เมตรหรอก ประมาณ 11 นี่ละ
กินนอกกินในกันนะจ๊ะ
ฮะ 4 เท่าครับ 4 เท่า คนเขาดีอะ ไกลๆ อะ นั่นน่ะ เปลี่ยนโทน เปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
เปลี่ยน เปลี่ยน นอนเห็น นอนเห็นรวยปะ นี่แม่เพิ่นเก็บยอดนี่แม่น้องกินไหม
เพิ่นว่าอีหยังนอ เพิ่นเอิ้นตีน เออ หน่วยลูกใต้ใบ
เปลี่ยนป่ะ เปลี่ยนป่ะน่ะ
โอ้โห อ๋อ มันคือสุดยอด อ๋อ อันเปลี่ยน เปลี่ยน 4 เท่า โอ้ย ห่างไกลบ่ยังคักตัวนี้ ลูกล่างมันห่าง ห่างอยู่ โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ ให้เขาจะไหน ให้มือตี ให้ต้องตีตัวลูกหนึ่ง ขอตีลูกหนึ่งก่อน ไม่ถึงไหม โอ้ย ขามเสยอ่ะ อ้าว ตาย มันสิเลย โอเค บักโทนละพาโยนออกลูกแรกก็เลยตก ก็เลยดึงไว้
บ่แม่นเด้อ
<laughs> โยนออก ดึงไว้ก็เลยบ่ถึงเลยมัน <laughs> ป้าเหล็กตีรับหนึ่ง ตีรับหนึ่งเข้าเอาสาม
ตีป้าย
ป้าเหล็กยังไม่ทันออกเลยนี่มาอ่อน
เล่นผู้เดียวก็เล่นสอง
ต่ำ ต่ำ
ตีป้าย ตีป้าย ตีป้าย
โดนตัวเองเสียสามนะโทนเด้อ
เสียสามไง ลูกนี้ลองอยู่
เอา เขาได้แต้มซะก่อน มันไกลครับ มันไกล 11 เมตร 5-4 ต่อไปจะเจอกับทีมยาวนะครับ ถ้าใครชนะเจอกับทีมยาว ทีมชนะตัวตัดบนตัว โอ้ย เข้ามาอย่างไหนวะ
200 ผมมีเงินจ่ายได้ 400 จ่ายมา 200
เออ เขานั่งเขามาถึง
มาถึงน่ะ
จับกันออก
มันน่าถึงน้องแต่วันนั้น
เอาเลย 200
ขี้ข้านยัง บ่น่าเปลี่ยน
ดาวเรืองได้หลายอยู่
เขาเล่นสนามใด
ท้องทั่วครับ
เอาเปลี่ยนมา
ผมผู้เดียวนะ ขาละแซงๆ นะ เขาสองคน
เขาสองคนเตะ เอามือเก่งแต่ว่า เป้า
ขาละแซงเล่น 40
เตะ โอ้
โอ้ย เขาต้องปาดจากสั้นแบกมาเลย
พอแรง
ยังบ่ค่อยขามแล้วเมาแล้ว
ลูกบอลออก เขาเตะบ่ได้ นั่นน้องเขาเตะตอนขาบ่ดีปะ
ขาซ้ายเด้
โอ้ย แม่น
ได้กว่า ขาซ้ายบ่ได้เด้ ยังแล่นบ่ได้เด้ แต่ใส่
ตีลูกกลางนี่นี่ เป็นไง เดี๋ยวสิว่าบ่บอก <laughs> เออ
เดี๋ยวสามก็ชนะ
โอ้ย มันบ่ถึงเนี่ย มันถึงเจ้าของเนี่ยมันนะ สนามหญ้าก็เรียกรถแล้วเนาะ ตีจังซี่เนาะ น่ะ สนามหญ้าตียาก
เต็มๆ อ่ะ
ยกหลัง
สนามหญ้า
เลยครับ
สนามหญ้าเฮา คันเฮาเล่นสนามหญ้า มันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง เฮาต้องตีเม็ด มันก็ไปอีกอย่างหนึ่ง
ยกเลยนะ
เออ เฮาต้องตียกสูง
ไม่อยู่อ่ะ
สนามหญ้าก็เล่นได้ เล่นม่วน
ของลุงยังวิ่งอ่ะ ดูดิ น่ะ ยกนั้นเนี่ย
โอ้ ตีรับสามป่ะเฒ่า ป้า รับสามอ่ะ ลูกบอลไกลใช่ปะ โอ้ บ่ถึง <laughs> สอง สองเป็นหก เจ็ด ไปงานศพมั้ง ผู้ช่วยสวัสดีครับ ว่าอย่าบอกแห้งไหนท่านนี่ไหม ผู้ช่วย
อาป้อมช่วยหลานด้วย
เจ็ด ท่าน
อาปุ้งไม่แจ้งให้ผมไปหรือเปล่า เขามีมาเยอะ เออ ผมก็เลยเอามาให้
เออ จำมาเลย จะตามมา 30,000 นะ
ตัดให้ขาดเลย
สุขภาพผิดกันไหมล่ะ
ที่คำพูดนี่กูว่าได้ประมาณสัก 200,000 เลยนะ
อาปุ้งมาถ้าผมไม่ลากแก่นชนเขานะ หลอดรถนู่นแหละ รถน้ำ
กูคิดว่ามึงพูดกูเอาแต่ประมาณ 200,000
เอาดีๆ เอาดีๆ
จัด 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 จัด
มา ก็จัดอยู่นี่
จัด จัด น้ำ
ไปวะ จับตะหนุ่ยวะ 2-1 เลย 1,000 ไว้จัก
มันมีมาตอนเนี้ย มีหลายอยู่
กันแล้วขึ้น
ให้เขานำมาแท้ๆ มันก็นำ
เล่นกันจนเมื่อย
เฮ้ย วงได้เลย
ว้าย ตายแล้ว
ครับ ครับ
มาจะได้เป็นสิบ
โอเค
มันจะมีหน้า มันมีข้างหน้าอีกได้
ก็เลยลูกเดียว
ฝั่งทางนี้ได้อีกไง ฝั่งทางหน้าหัวละครั้ง
เนี่ย ไอ้เจ้าหน้าของทางเราจับมาแนวนี้เลย
เดี๋ยวตีเลย
จับมาแนวเราเนี่ย
ไปเร็วเดี๋ยวเอาเขา
มันได้ 12 สวยเลย เดี๋ยวไปวัดดูก่อน เอาตลับเมตรยาว
เอ้ย หน่อยเดียวอะ
ช่วยตลับเมตร
เดี๋ยวไอ้พาแบบดรอปพากลางไปเลยเนาะ
นี่เจอลูกท่านแบกมาเก็บได้ยังไงลูก
โอ้ย บ่พามา ตีรับ ตีบ่รับ เสียแต้มเดียว
ตีไม่รับ
เออ
ตีไม่รับลุง
โทษย้อนกล้อง แกให้ปลาเหล็กตี เผื่อเขาตี
ไม่ตีเข้า
เอาเข้าแล้ว เข้าก็เป็น 6 แล้ว ได้อยู่ เออ เกือบเสียแต้ม <laughs> แต้มเดียวครับ <laughs> 7
โอ้ย เหนื่อยจังวะ ใช่ดิ
แรงดีอะ โทนแรงดี แรงดี แรงดี
นี่ก็แพ้เรา เราใช้ลูกปาดแต่ของขาบ่ได้
มึงโยนมันลงมาหลังๆ หน่อยดีกว่า
หลังไหม
ครับ ไหลๆ
ไม่ต้องยับหรอก เอาละครั้งละ
ไม่ได้ ไม่ได้
โอ้ย มันยังหลอด มันยังหลอดปองไปได้อยู่เนาะ
เราแขวนแล้วลูกเดียวแล้วลากกันได้ ว่าขาไว้แล้ว หัวเขาใส่มันดำเด็ก
นั่นละ นั่นละ เออ ออกของทนออก
เขาใส่ดำเด็ก โอ้ย เสียเงินได้คิด
เปลี่ยนไหมโทน
รางวัลมีที่ 1 กับที่ 2 นะ ที่ 1 200 ที่ 2 40 ใกล้เน็ตศอกหนึ่งเจ้าก็บ่มง ไปบ่หอด
บ่มง
เอาจริงศอก
นั่นละ
ไม่ ผมคุยกับพี่ไปแล้ว แล้วก็มีทางเฮดีช่วย
เขาก็เล่น
เขาลงในน้ำไม่ได้
รู้ เราชื่อมา
ไม่ได้ประกาศลงกับผม
ลงในกลุ่มดาวเรืองไป
เอาตังค์มาแล้วก็ลงชื่อทีเดียวเลยไง
เขามีในกลุ่มดาวเรืองอยู่ กลุ่มดาวเรืองผมแชร์ตังค์กัน
โอ้ยมอนละ
ทองสุก ทองสุกมันยืนสามแน่นเด้
ยอมรับว่าเสือหลังตีน
ทองสุก ทองสุกยืน
เสือหลังตีน
ยืนสามแน่น เออ
ขาเลย
หาเองนะ หาเองไม่ต้องหา
รู้ว่าหาอยู่แล้ว โดน
เอาละนี่ขอแต้มได้ปะ
เท้าตีสองลูกเกมด้วยนั่นน่ะ คันจอดลูกนึงอะ เอาปะ
โอ้ย ข่อยตีก่อน
เฮ้ย เขาเอา 10 เขา 10 ปะ
ไอ้บอล
มันเขาเอา
เนี่ย มันจะได้เยอะนะ
เออ ตีเก่าปะ
ตีรับสอง
ช็อตได้ไหมนะ ช็อตได้ไหมนะ ช็อตออกเกมเลยเนี่ย ตีเหลี่ยมขัวก็ได้ปะ เพื่อช็อต บ่ช็อต เว้ย บ่ช็อตนะ 2 เป็น 9 ผู้ใด เออ
โอ้ย ปากันเลยไกลเถอะ
บ่ฮู้ว่ะ
สนามนี้วะ
แต่ว่ามันผ่านไปเห็นแล้วนะ ก็
เปลี่ยน ถ้ามันช็อตกว่าเกมเลย เอาเปลี่ยนมา
หลุดแล้ว
บ่เปลี่ยนมาก่อน
มันมึงชกไม่ได้อะ
ภาษา 10 เมตรมันมีตีบ่ถืกยาว นั่น
ไปเบิ่งอยู่ว่ายกแรก
เอา
เหนียวว่ะ
เอามา 3 เท่าแล้ว เปลี่ยนไป
ขนาดใกล้ๆ พอเลย
ชวนแล้วเขาไม่มาครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ว้าย เบี้ยว
ถือว่า
โอ้ย บุญคือห่างไกลแท้
ถือได้ไหม
ว้า บ่ถึงมานี่แม่ นี่หยังคือเป็นสั่นวะ เอาละ ปลาเลงหมดแล้ว โอ้ย ตกก็ตกบ่ถึงนะ คันโดนปลาเลงก็สิกดดันอยู่เด้ ตี 2 นับเท่าไหร่ปะ ตี 2 นับ 2 เออ เข้าดีกว่า เอาเต็มที่กับ เต็มที่ก็ได้ 8 เอา ปลาเล็กตี ตี ตีได้แล้วครับ ได้ครับ ตีอีก นับ 2 ตียากมาก โดน 2 โดนจนได้ นี่เอา โอ้ โทนเข้าดีครับตอนนี้ครับ แต่ออนเข้าดีกว่าครับ กลัวจะรบกวนเขาตี ต้องยืนนิ่งๆ ยังไม่เกม เพิ่งก้าวเอง
มันใกล้กว่านี้เนี่ย
เอ้า <laughs> ป้าเหล็กทำไม ข้ามหมดเลย
ไอ้มือเขาก็ต่อรัดนี่เนี่ย
คิดว่าเอาไปที่ร้าน
ว่าตีเม็ดเดียวกัน
ตีเม็ดเดียวสิ บ่ ตีลูกนี่แหละ ตีลูกคู่นี่แหละ เนี่ย เอาประเทศกับตีเลย ไปเลย อย่าบังกล้องครับ ขอโทษครับ
เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน
ตีออกสองรับหนึ่งอะ ได้อยู่ก็ต้องตีอะ ฮะ
เอาเกม
โอ้ เนาะ
ตีครับพ่อเนาะ
ไว้ทีหลัง ตีไว้ทีหลัง
เอาเกมมา
เฮ้ย เมียเป็นไงได้ เจ้าบ่เชื่อ